สวัสดีครับผม มื้อนี้บักหนวดสไตล์นะครับ อีพามาเบิ่งการหดน้ำโกโก้นะครับ เบิ่งระบบน้ำ หลังจากคลิปที่แล้วนี่ได้พามาเบิ่งโดยรวมนะครับ แปลงโดยรวม ว่าปลูกห่างเท่าใด แล้วก็เบิ่งต้นโกโก้มันเป็นต้นแบบใดนะครับ แต่คลิปนี้จะพามาเบิ่งต่อระบบน้ำ การรดน้ำนะครับ ว่าที่ต่อไว้เป็นแบบใดกันนะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งกันครับพี่น้องครับ ครับผม อันนี้ก็จะเป็นท่อเมนนะครับ ท่อเมนคือเส้นนี้นะครับพี่น้อง เส้นนี้นี่จะมาจากบ่อบาดาลนะครับ บ่อบาดาล เป็นปั๊มซับเมิร์สนะครับ ดึงขึ้นมา ท่อก็จะเป็นนิ้วครึ่งนะครับ ท่อนิ้วครึ่งดึงขึ้นมาแล้วก็มาแยกสามทางนะครับ ใส่วาล์วนี่นะครับ แล้วท่อที่เป็นท่อแยกรดน้ำนี่เป็นท่อดำน้อยครับพี่น้องนะครับ เป็นคล้ายๆ เป็นท่อพลาสติกอะครับ ท่อยางดำ บ่แม่น HDPE นะครับ เป็นท่อยางดำแล้วก็ใส่วิธีเข็มเจาะประมาณนี้ครับ แล้วก็เป็นน้ำพุ่งออกมา นี่นะครับ อันนี้คือแบบโดยที่พี่น้องบ่อยากใช้หัวสปริงเกอร์นะครับ เป็นอีกทางเลือกหนึ่ง แต่มันก็มีข้อดีข้อเสียต่างกันแหละครับพี่น้อง ครับ ข้อดีกะ มันกะได้ทั่วถึงอยู่ระดับหนึ่งนะครับ แต่ปริมาณน้ำที่ออกมามันอาจสิบ่ได้หลายปานใด แต่ว่าใช้เวลาโดนค่อยได้แบบเปียกให้มันชื้นนะครับ นี่คือข้อเสียของมัน ข้อดีอย่างหนึ่งคือมันเฮ็ดง่ายครับพี่น้อง มันต่อง่าย ซื้อท่อมาเป็นม้วน แล้วก็ใส่เข็มเจาะ ครับ ท่อดำนี่เป็นท่อยางนะครับ ม้วนละ 400 นะครับ ม้วนละ 400 ม้วนหนึ่ง 200 เมตรยาย ม้วนหนึ่ง 200 เมตรครับ ก็คือต้นทุนมันก็ถูกกว่าสปริงเกอร์นะครับ น้ำก็สิอยู่ประมาณนี้ ครับ อันนี้ สายมันมีสองลักษณะนะครับ มีแบบสายน้ำฝนที่ใหญ่
อันนี้สายน้ำฝน
สายน้ำฝนคือแบบเมื่อกี้นะครับ แบบแรกที่เป็นละออง ละอองประมาณนี้
อันนี้สายน้ำพุ่งอ่ะ
แบบนี้สายน้ำพุ่งนะครับ อ๋อ มันก็เป็นละอองเหมือนกัน แต่มันหูใหญ่กว่าติ
มันห้าหู
อ๋อ ห้าหู อ๋อ มันต่างกันตรงนี้ครับ
มีห้าหู เบิ่งไปยัง
ไอ้ตรงที่น้ำพุ่งออกมาเนี่ย
เออ มันบ่เป็นละออง
มันหูน้อยกว่าอันแรกกันบ่
เออ
หูมันน้อยกว่าครับ
อันแรกมันหูหลาย
มันก็เป็นละอองคือกัน แต่ว่าอีบ่เป็นฝอยคืออันนั้น อันนั้นอีเป็นฝอยละเอียดกว่า อ๋อ ครับ ครับ แสดงว่ามี มันก็แล้วแต่เราเลือกใส่เนาะ
เออ แต่เราเลือกใส่
ครับ
นี่สายน้ำพุ่ง
ครับ
ห้าหู มันกำลัง ต้นก็กำลังขึ้นกา
อันนี้คือห้าหูเนาะ อันนั้นจากหูใหญ่ อันนั้นจากหู
อันนั้นมันเป็นสายน้ำฝนจากหูพุ้นนะยาย อ๋อ ก็บ่รู้คือกัน นี่เป็นสายน้ำพุ่ง
เดี๋ยวเบิ่งใกล้ๆนะครับ นี่มันมีห้าหู เจาะนะครับ เว้นกัน ประมาณฟุตหนึ่ง ฟุตหนึ่ง เว้นกัน ชุดหนึ่งมีห้าหู แล้วก็เว้นชุดหนึ่ง เว้นกัน เว้นกันไปนะครับ ฟุตหนึ่ง หนึ่งชุดจะมีห้าหู แต่ละชุดห่างกัน 30 เซนติเมตรประมาณนั้นครับ
มันเป็นสายน้ำ
นี่แบบถี่นะครับ
สายน้ำฝน
ชุดหนึ่งก็จะมีประมาณสี่หู แต่ว่าถี่กัน แต่ละชุดห่างกัน 5 เซนติเมตรประมาณนี้นะครับ อันนี้มันเป็นละอองหลายกว่าอันแรก อันที่สอง
กำลังท่วมสะแลม
อันนี้ลงไหม
พุ่นไปซุ่มลงไหม ไปฮอดพุ่น
อันนั้นลงไหมบ่
จากนั่นน่ะ จากอันสะแลมสีเขียวนะ เออ สีแหล่ๆนะ ครับ ไปฮอดนี่สิ ลงไหมนะ 200 ต้น
นี่นะครับ เป็นการรดน้ำโกโก้ที่มาอัปเดตกัน ครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอจบคลิปไว้แค่นี้นะครับ ขอฝากกดแชร์ กดไลค์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้แน่ด้วยครับ เดี๋ยวคลิปหน้ามีหยังอัปเดต เดี๋ยวเราอีมาอัปเดตให้เบิ่งนะครับ ว่าสวนเกษตรผสมผสาน หรือว่าคลิปต่างๆ ที่เอาลงไปนะครับ มีหยังแน่ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณหลายๆครับ ขอบคุณครับผม